สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูต้นโกโก้ของผมครับนี่โดยที่ผมใช้ระบบหยดน้ำหยดนะครับนี่มันข้อเสียคือระบบน้ำหยดคือเวลาเราเปิดน้ำมันชอบไม่ไหลครับ แล้วเราต้องมาหมุนวาล์วตรงนี้ หมุนตรงนี้เข้าออกเพื่อที่น้ำจะได้ออกอีก คือเวลาเราเปิดน้ำหมดก็ต้องได้มาไล่ดูว่าตรงไหน น้ำไม่ออกก็ต้องหมุนนะครับ นี่คือข้อเสียของระบบน้ำหยด ต้องหมุนแบบนี้ครับ ต้องหมุนนี้ ให้น้ำมันหยด เพราะว่าเราเปิดน้ำจากแท้งข้างบนมาแล้วก็ต้องได้ไล่ดูแต่ละต้นแต่ต้นว่ามันหยดไหม นี่คือข้อเสียของระบบน้ำหยดนะครับ คือมันเหมือนมันอุดตันหรือยังไงไม่รู้นะสำหรับใครที่จะใช้ระบบน้ำหยดก็พิจารณาดูนะครับ มันชอบน้ำไม่ค่อยไหลนะครับ ต้องได้มาหมุนหมุนเปิดเปิดปิดปิดนะครับนี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกข้อเสียของระบบน้ำหยดเฉยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ